สวัสดีค่ะ ตั๊กแตนค่ะกำลังจับคู่นะคะ พอจับคู่เสร็จท้องก็จะตึง ที่ตึงๆแบบนี้คือไข่นะคะ เวลาเราทอดไป เราแกะดูก็จะเป็นไข่สีเหลืองๆค่ะ รสชาติจะดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะท้องตึงมากนะคะ แบบนี้คือไข่ค่ะ ตัวผู้ก็จะอยู่ข้างบนนะคะ จับคู่กับตัวเมีย เนี่ยค่ะ จับคู่แบบนี้แล้วก็พร้อมที่จะลงไข่ เขาก็จะไข่ ถ้าเขาไข่เสร็จท้องเขาก็จะว่าง เราก็จะปล่อยให้เขา สร้างไข่ในท้องอีก สามถึงสี่วัน แบบนี้เวลาจับไปทอดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตัวผู้อยู่ข้างบน ตัวเมียอยู่ข้างล่าง เนี่ยค่ะ อันนี้เขาหนาวค่ะ เขาก็เลยมาตากแดด ตัวผู้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ตัวตัวผู้จะเล็กกว่า ตัวเมียจะตัวโตกว่านะคะ นี่ค่ะ จับคู่ทุกคู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีแต่จับคู่ค่ะ นี่จับคู่ ตั๊กแตนไม่ได้ทานหัวอาหารนะคะ ตั๊กแตนกินหญ้าค่ะ กินหญ้าทุกชนิด ใบกล้วย ใบขนุน ใบอ้อย กินได้ทุกอย่างเลยนะพืชค่ะ แต่พืชที่เอามาให้ตั๊กแตนกิน ห้ามมีสารปนเปื้อนพวก สมมติว่าเวลาทำนาเขาฉีดยาฆ่าหญ้า เราไม่สามารถที่จะเอาหญ้ามาให้ตั๊กแตนกินได้นะคะ ตั๊กแตนเขาเป็นสัตว์เซนซิทีฟมากค่ะ ถ้าสมมติว่ากินตัวที่มีสารปนเปื้อนเข้าไปเนี่ย เขาจะตายทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวว่าตั๊กแตนจะมีสารเคมีหรือเปล่า เพราะว่าหญ้าติดสารเคมีมานิดเดียวเขาก็ตายแล้วค่ะ เคยมีชุมชนมาพ่นยุงนะคะ ตายยกคอกเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังทานอร่อยเลยนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เบื่อพวกอาหารประจำอาหารพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ลองเปลี่ยนมาทานตั๊กแตนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ